พาไปติดตามสถานการณ์ที่เกาหลีใต้กันหน่อยนะคะล่าสุดผู้นำเกาหลีใต้แถลงการตำหนิการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะที่ทำงานผิดพลาดทำให้ประชาชนเสียชีวิตจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ออกแถลงการตำหนิทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งเตือนและรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติว่าเป็นการกระทำที่ผิดพลาดและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายของการรับมือภัยธรรมชาติหลังจากที่เกิดพายุฝนตกหนักและดินถล่มในหลายพื้นที่ที่ทำให้ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า 40 ราย บาดเจ็บอีก 34 คนและสูญหายอีกนับ 10 คนนะคะโดยเฉพาะเหตุการณ์น้ำทะลักเข้าท่วมอุโมงค์เดินรถในเมืองชุงชองเหนือซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะกู้ร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้ราวๆ 13 ราย แต่ยังไม่ยืนยันค่ะว่ามีผู้เสียชีวิตภายในอุโมงค์อีกกี่คนทราบเพียงว่ามีรถยนต์ติดอยู่ภายในทั้งหมด 15 คัน
ครับ
โดยผู้นำเกาหลีใต้ระบุด้วยนะคะว่าจำเป็นจะต้องมีการยกเครื่องมาตรการรับมือภัยพิบัติใหม่ทั้งหมดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศโลกที่เกิดขึ้นขณะเดียวกันก็ยอมรับค่ะว่าภาครัฐยังมีการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่เสี่ยงยังไม่ดีพอ ขณะเดียวกันชาวเกาหลีใต้จำนวนมากค่ะก็ออกมาตั้งคำถามถึงความพยายามในการป้องกันและตอบสนองต่อภัยพิบัติพร้อมกับตำหนิภาครัฐว่าในเมื่อทราบอยู่แล้วว่าจะเกิดน้ำท่วมเป็นวงกว้างแต่กลับไม่มีการปิดเส้นทางหรือห้ามประชาชนผ่านเส้นทางที่เสี่ยงอันตรายเลย
ครับคุณมีหน่วยงานอุตุคุณรู้อยู่แล้วว่าจะเจอพายุเข้าจะมีน้ำท่วมอย่างอุโมงค์เนี้ยทำไมไม่ปิดทำไมปล่อยให้คนยังใช้งานอุโมงค์ลอดเข้าไปข้างใต้จนมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแบบนี้
ค่ะ
และความคืบหน้าแรงงานสาวชาวไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดวันนี้ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางไปที่ว่าการอำเภอคอนบุรีเพื่อขอความช่วยเหลือประสานงานกับกระทรวงการต่างประเทศให้ช่วยประสานกับเกาหลีใต้ในการประกอบพิธีเผาศพนางสาวพัชรมนและส่งอัฐิกลับไปยังประเทศไทยเนื่องจากถ้าเกิดเอาศพกลับมาเลยเนี่ยค่าใช้จ่ายสูงมากครับประมาณ
ค่ะ
700,000 บาทแต่ถ้าเกิดเผาศพที่นู่นแล้วเอาแค่อัฐิกลับมาค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทเท่านั้น ก็ทำให้ทางครอบครัวของนางสาวพัชรมนมีความจำเป็นจะต้องเลือกวิธีการส่งเพียงอัฐิเพื่อมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่ประเทศไทยต่อไปครับ
ถ้านำศพมามันก็แพงค่ะมันก็หลายขั้นตอนค่ะ
แค่เฉพาะเรื่องเผาศพก็แสนกว่าบาทนะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่รวมขั้นตอนที่ว่าจะต้องนำเถ้ากระดูกออกมาอีก
ใช่ค่ะยังไม่รวม
ในทางเถ้าแก่หรือว่าทางในจ้างเขาว่าไงบ้างฮะ
เขาก็จะช่วยเต็มที่นะคะแต่ว่าเถ้าแก่เขาก็ ช่วยในส่วนนี้คือช่วยได้เพราะว่าเถ้าแก่เขาก็ล้มละลายเหมือนกันทั้งโรงงานทั้งบ้านทั้งอะไรคือเขาไปหมดเลยค่ะ
อย่างไรก็ตามจากการตรวจสอบพบว่านางสาวพัชรมนผู้เสียชีวิต ไปเกาหลีใต้แบบผิดกฎหมายนะครับเป็นผีน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากทางราชการแต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะอำนวยความสะดวกประสานงานเอาเท่าอัฐิกลับประเทศไทยให้และเดี๋ยวจะทวงถามเรื่องสิทธิเงินเดือนค่าใช้จ่ายต่างๆจากนายจ้างเนี่ยเดี๋ยวจะทวงให้เหมือนกันนะครับเป็นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมนะครับ